สวัสดีครับแฟนๆอาร์เซนอลทุกคนแล้วก็ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะก็จะมาพูดคุยนะครับหลังเกมนะครับ ระหว่างบอร์นมัธนะครับกับอาร์เซนอลครับที่เพิ่งจบกันไปหมาดๆเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะก็เรามาพูดคุยฮะกับ เกมในคู่นี้กันดีกว่าครับว่าในหลังเกมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็อันดับแรกเลยเหมือนเคยครับ เราก็มาดู line up นะครับ 11 ตัวจริงของทางฝั่งอาร์เซนอลกันก่อนเลยครับว่าอาร์เตต้าเนี่ยวันนี้ส่งใครลงเป็น 11 ตัวจริงกันบ้างนะครับ ก็ สำหรับ 11 ตัวจริงของอาร์เซนอลเนี่ยลายานะครับ เลือกที่จะส่ง ดาวิดลายาครับแน่นอนครับเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแน่นอนครับ แล้วก็ทิมเบอร์ครับวันนี้ความฟิตถึง ได้ลงครับ แล้วก็วิลเลียมซาลิบากาเบรียลมากันเยสวันนี้พร้อมทั้งคู่ครับได้ลง แล้วก็ แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นอินคาปิเอนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตรงกลาง 3 คนเนี่ยเป็นซูบิเมนดี้ไรท์โอเดกาดนะก็วันนี้ก็ไลท์เองก็สลัดอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้ก็กลับมาได้นะกลับมาช่วยทีมได้เรียบร้อยนะครับสำหรับเดแคลนไรท์นะครับ แล้วก็ตัวรุก 3 คนของเราเนี่ยมีการ rotation เล็กน้อยนะครับ ก็อาร์เตต้าเนี่ยเลือกใช้มาดูเอเก้มาติเนลลี่แล้วก็ยังให้โอกาสนะครับวิกตอร์โยเคเรสเป็นศูนย์หน้าต่อไปนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ย ผมโอเคนะที่วันนี้เลือกอาร์เตต้าเองเนี่ยก็ เลือกที่จะ rotation นะพักซาก้าบ้างนะเพราะว่าซาก้าเองเนี่ย กำศึกหนักมา เยอะพอสมควรเลยนะก็เลือกที่จะพักทั้ง ซาก้าแล้วก็ ทอซานะทั้งสองคนก็ได้พักในเกมนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเกมหน้าเนี่ย อีกไม่กี่วันเองนะ น่าจะเป็นคืนวันพฤหัสเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับ ลิเวอร์พูลนะเป็นเกมใหญ่นะครับ ฉะนั้นการที่เลือกพักนักเตะตัวหลักบางคนในเกมนี้ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วนะครับ แต่ ไลท์เนี่ยจริงๆก็ ผลจากในเกมนี้ไลท์ก็เป็นตัวแปรนะสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยคว้า3แต้มมาได้ แต่ก่อนเกมเนี่ยในใจของผมลึกๆแล้วเนี่ยผมก็อยากให้อาร์เตต้าเนี่ยอยากให้พักไลท์อีกสักหนึ่งเกมนะเกมนี้จริงๆแล้วนะ แต่เมื่อพอลงมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีแล้วก็ยิงได้ถึง2ประตูเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ถ้าพูดถึงก่อนเกมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยอยากให้พักไลท์อีกสักเกมหนึ่งนะเพื่อที่จะได้แบบมีแรงเต็มที่ ส่วนโอเดกาดเองเนี่ยจริงๆผมก็อยากให้พักเหมือนกันนะตอนนี้ ต้องบอกว่า ตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบสงสารเอเซ่เหมือนกันนะสงสารเอเซ่อยู่เพราะว่าเอเซ่เนี่ยไม่ได้ลงเลยสักนาทีเดียวในช่วง4เกมที่ผ่านมารวมเกมนี้ด้วย ไม่ได้ลงเลยสักวินาทีเดียวนะฉะนั้นเกมเนี้ยก่อนเกมเนี่ยผมมองว่าถ้าให้เอเซ่ลงสักหน่อยถ้าอยากจะใช้โอเดกาดอย่างเต็มสูบเนี่ย ในเกมที่จะเจอลิเวอร์พูลเนี่ย เอาเอเซ่ลงเกมนี้ไหมหรือถ้าเลือกโอเดการ์ดมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย70นาที80นาทีนะส่งลงเอเซ่ลงไป ฟิตร่างกายบ้างเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะ แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ก็โอเดการ์ดก็ได้อยู่เต็มเกมนะครับแล้วก็ตัวสำรองเนี่ย วันนี้ถ้าสังเกตดูดีๆว่า ตัวของไคฮาแวร์ตเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้ติดทีมมากับทีมมาด้วยนะครับก็ไม่เหมือนเกมในบ้านเกมที่แล้วนะครับที่ยังมีชื่อไคฮาแวร์ตมานะให้เราได้หายคิดถึงกันนะแต่ว่าในเกมมาเยือนบอร์นมัธเกมนี้ ก็ไม่มีตัวของ ไคฮาแวร์ตนะครับก็โอเคครับก็ในครึ่งแรกเนี่ย ผมต้องบอกเลยนะว่า เป็นเกมที่บอร์นมัธเนี่ยเขา วางแผนเนี่ย มาได้ดีนะ มาได้ดีเลยนะบีบ pressing อาร์เซนอลเนี่ย ได้ดีมากในช่วงต้นเกมเราจะเห็นเลยว่า ทางบอร์นมัธเองเนี่ยโหขึ้นมาบีบเราเนี่ยสูงมากขึ้นมาบีบแบบโอ้โห เราทำให้เราเนี่ยต่อบอลจากหลังเนี่ยพยายามที่จะ นะเล่นบอลจากหลังเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยยากมาก กองหลังเองเนี่ยกับกลางเองเนี่ยโหจะสังเกตได้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราแทบจะต่อบอลขึ้นหน้าไม่ได้เลยนะกลางไปหลังหลังไปกลาง อยู่อย่างนี้นะถ่ายบอลวนไปวนไปเพราะเราขึ้นเกมไม่ได้เพราะว่าบอลมัดวันนี้ pressing เราสูงแล้วก็ ไล่เราทุกจังหวะนะพยายามประกบเราแล้วก็เล่นได้ยากมาก นะก็จากสังเกตดูได้เลยว่า จากลูก 1-0 ที่เราเสียไปเนี่ยจากความผิดพลาดของกาเบรียล มากัลเญสเนี่ย นั่นก็คือ1จุดนะที่ เราโดน pressing เข้าใส่นะแต่จังหวะนั้นก็ต้องโทษกาเบรียลนะที่จังหวะส่งเนี่ย ไม่ได้มองนะหรือแป๊กเตะแป๊กด้วย1 2เลยถ้าดูจากภาพช้าได้ดีผมเห็นว่าเขาไม่ได้มองนะว่าใครอยู่ตรงนั้น เหมือนจ่ายไปปุ๊บแล้วมันแป๊กด้วยก็กลายเป็นว่าไปเข้าทางของตัวของ เอลวาเนซันนะแล้วก็ หลุดเข้าไปยิงโล่งๆนะก็กลายเป็นความผิดพลาดของ personal error นะของกาเบรียล มากัลเญสไปครับในช่วง10นาทีแรกนะแต่ต่อมาอีก5นาที นะตัวของกาเบรียลเองเนี่ย ก็มาแก้ตัวได้สำเร็จนะครับจากลูกที่ เปิดมุมนะฮะแล้วก็ เล่นกันอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยซ้ำถึง3จังหวะนะครับ กว่าจะได้ประตูนะก็กลายเป็นกาเบรียลเองก็ สามารถที่จะ ชดใช้ความผิดได้นะแล้วก็สามารถทำประตูให้อาร์เซนอลเนี่ยตีเสมอบอร์นมัธ หลังจากเสียประตูไปประมาณแค่5นาทีแค่5นาทีก็สามารถที่จะ ทำประตูคืนได้ก็จริงๆว่าเกมนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเกมที่ทดสอบ เราพอสมควรนะ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเราเสียประตูเนี่ยจาก personal error ของเราเองนะในช่วง10นาทีแรก แล้วมันก็วัดใจแล้วว่าเนี่ยในเกมแบบเนี้ย เราจะกลับมาได้ไหม เราพลาดเอง นักเตะเราเนี่ยนิ่งพอไหมที่จะ ลืมความผิดพลาดแล้วกลับมาให้ได้ซึ่งเราใช้เวลาไม่นานครับแค่5นาทีเราก็สามารถกลับสู่เกมได้นะในครึ่งแรก นะนั่นก็ทำให้ ในครึ่งแรกเนี่ยเรายังไม่เสียเปรียบนะแล้วก็ตีเสมอได้เร็วทำให้เกมเนี่ยมันกลับมาสูสีกันอีกครั้งหนึ่งนะอาร์เซนอลในเกมนี้ ไม่ได้เหนือกว่าตัวบอร์นมัธ ต้องบอกว่าในครึ่งแรกเนี่ย ทั้งสองทีมเนี่ยสูสีกันเล่นกันแบบสูสีกันมากบอร์นมัธเองเนี่ย นอกจากมีจังหวะที่บีบสูงแล้วเนี่ย ก็ยังมีอีกหลายจังหวะนะที่ ทำได้ดีขึ้นเกมมาแล้วมีโอกาส ได้ทำให้กองหลังของเราเนี่ยทั้งสองคนเนี่ย มีความแบบ ป่วนอะโดนป่วนอะซาลิบาก็ต้องกับเบียลต้องบอกว่าก็ทำได้ดีนะก็เก็บได้ทิมเบอร์เองวันนี้ ก็เล่นได้ดีเลยสำหรับตัวของจูเลียนทิมเบอร์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าในครึ่งแรกเนี่ย บอล 50-50 เนี่ย ผมว่านะ จังหวะ 50-50 ของเราเนี่ยในครึ่งแรก บอลมัดเนี่ย มักจะถึงก่อนมักจะเก็บก่อนเรา อยู่ประมาณ 9-1 ตลอดในช่วงครึ่งแรกจากที่ผมเห็นน่ะ บอลมัดจะถึงก่อนเรา 9-1 เสมอ พอจังหวะบอลเก็บจังหวะ2เนี่ยพอบอล จังหวะที่จะต้องเข้า 50-50 เนี่ยบอลมัดจะถึงก่อนนะจะเร็วกว่าเราจังหวะหนึ่งเสมอ นะนั่นคือทำให้เราเนี่ยเล่นได้ยากแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยเราเสียบอล ง่ายนะในครึ่งแรกเราเสียบอลง่าย เสียบอล ในจังหวะที่จะขึ้นเกมเนี่ยแล้วก็ จ่ายบอลไม่ตรง รีบจ่ายรีบเร่งอะไรเงี้ย ทำให้เราเนี่ย ในครึ่งแรกเนี่ยเสียบอลกันง่ายมากแล้วก็ต่อเกมได้ไม่ปฏิปต่อนะแต่ในครึ่งแรกเองเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ย มาดูเอเก้ทำได้ดีนะมาดูเอเก้เนี่ยทำได้ดีเลย ไอ้จังหวะหนึ่ง ที่เราตีเสมอได้เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่มาดูเอเก้นะกระชากเข้าไปไม่น่าจะใช่จากลูกเปิดมุมหรืออะไรนะขอโทษทีนะ น่าจะเป็นจังหวะที่ มาดูเอเก้เนี่ยใช้ความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยหัวลากเข้าไปจนสุดเส้นเปิดเข้าไปตรงกลางเนี่ยแล้วก็ซ้ำจนถึง3ดาบเนี่ยกว่าจะได้ประตูขึ้นมานะ ก็เป็นจังหวะที่มาดูเอเก้แล้วต้องให้เครดิตนะครับว่าในช่วงแรกๆเนี่ย มาดูเอเก้ทำได้ดีจริงๆแล้วก็ป่วนเนี่ยรับของบอร์นมัธได้นะแต่หลังจากที่อาร์เซนอลตีเสมอได้แล้วเนี่ย มาดูเอเก้เองก็หายไปเลยเหมือนกัน <laughs> หายไปเลยนะไม่ค่อยมีบทบาทจะมาโผล่มีบทบาททีก็ในช่วงท้ายๆครึ่งแรกแล้วที่ได้มีจังหวะได้เล่นนะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะก็จบครึ่งแรกเนี่ย ก็เสมอกันไปนะครับ1-1นะพอในเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย เกมของเราก็กระเตื้องขึ้นนะถึงแม้ว่าบอร์นมัธเนี่ยพยายามจะบีบ pressing เรา สูงเหมือนเคยแต่เรารอบนี้เราคายบอลกันแม่น จ่ายบอลกันดีนะแล้วก็ สร้างความกดดันขึงเกมใส่บอร์นมัธได้ในครึ่งหลังนะแล้วก็ กลายเป็นนะอาร์เซนอลนะครับ ก็มาได้ประตูขึ้นนำ2-1นะจากลูกที่เปิดเข้าไปเนี่ย คุกคิกเข้าไปเนี่ย แล้วก็กลายเป็นโอเดกาดเองเนี่ยนะก็สกิดบอลนะต่อมาให้เดเคไลท์ยิงเข้าไปลูกนี้ก็อาร์เซนอลนะครับนำ2-1นะครับก็ เป็นจังหวะที่ต้องบอกว่าเดเคไลท์เองก็ ยิงได้เฉียบขาดมากนะถึงแม้ว่าตรงนั้นน่ะจะมี ผู้เล่นของบอร์นมัธอยู่เยอะมากนะแต่ก็ไม่มีใครที่จะสไลด์แล้วถึงบอลนะก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลนะก็ได้ประตู2-1นะแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็เป็น ไลท์อีกเช่นเคยนะที่มาได้ประตู3-1นะครับก็ เป็นจังหวะที่นะซาก้าเองเนี่ยกระชากไปสุดเส้นนะครับแล้วก็ตบกลับมาให้กับไลท์นะครับยิงลูกนี้ น่าจะเป็นแบบจังหวะที่แบบ เป็นภาพเดิมๆเลยนะภาพเดิมๆคล้ายๆลูกที่2นะในจุดใกล้เคียงกัน นะแล้วก็เป็นไลท์อีกแล้วครับที่ยิงเข้าไปนะทำให้อาร์เซนอลเองเนี่ย ขึ้นนำ3-1นะ พอหลังจากเราได้ประตู 3-1 เนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเองเนี่ย เริ่มที่จะต่อเกมไม่ติดนะฮะเริ่มที่จะต่อเกมได้ยากมากขึ้นกลายเป็น ตัวของบอร์นมัธเองเนี่ย แก้เกมลงมานะแล้วก็ทำได้ดี กดเราอยู่เหมือนกันครับเป็นจังหวะที่บอร์นมัธเนี่ยเริ่มจะ เปิดเกมลุกใส่เรานะทำให้สร้างปัญหาให้เราในช่วงจากที่เรานำไปแล้วเนี่ย3-1เนี่ยกลายเป็นบอร์นมัธนะที่ทำได้ดีกว่านะในช่วงนั้นแล้วก็การแก้เกมของอีลาโอล่าเองเนี่ยก็ประสบผลนะครับก็บอร์นมัธเองก็ไล่มาเป็น3-2นะ ลูกนี้ก็ยิงเข้าไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจังหวะยิงที่แบบโอ้โหลูกมันสายเลยนะแล้วก็ลายย่ายเองก็ รับไม่ถึงยิงอะพุ่งไปไม่ถึงแต่จังหวะที่ ของบอร์นมัธยิงเนี่ยในลูกเนี้ย จังหวะที่ได้บอลเนี่ย ก็ต้องบอกว่าในพื้นที่ตรงนั้นของเราเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเปิดโล่งนะ ในจังหวะที่ได้บอลปุ๊บเนี่ยณตรงหน้าตรงนั้นน่ะไม่มีใครเลยไม่มีใครยืนปิดหรือยืนประกบเลยนะฮะทำให้ตรงนั้นน่ะพอมันโล่งปุ๊บเนี่ยได้มีโอกาสได้ซัดไกลลูกนี้ก็ไม่เหลือครับก็กลายเป็นที่ บอร์นมัธเองก็ได้ประตูตีตื้นขึ้นมานะครับ3-2นะครับ แต่ต่อมาครับในจังหวะต่อๆไปเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นอาร์เซนอลเองเนี่ยเริ่มที่จะ ต้องเรียกว่าเอาเกมบุกขึ้นไปไม่ขึ้นละ นะพยายามที่จะขึ้นเกมเนี่ย แต่มันก็ไม่ขึ้น พอได้ขึ้นได้เนี่ย มันก็ไม่มีจังหวะได้จบหรือจังหวะหวาดเสียวอะไรเพราะว่าทางผู้เล่นบอร์นมัธเองเนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากที่จะไล่บอลเราไล่เก็บเรานะ จนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นเกมไปได้ แล้วก็โถมเกมบุกใส่เราในช่วงท้ายเกมเนี่ยเยอะมากนะแต่พอช่วงนาทีที่85ไปแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า ทางผู้เล่นของบอร์นมัธเนี่ย ก็หมดเหมือนกันนะฮะ บทเราจนหมดเหมือนกันนะนักเตะของบอร์นมัธเองเนี่ยหมดแรงเลยแต่ละคนเนี่ย หลังๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่าบอร์นมัธเนี่ยจะใช้วิธีที่ การโยนบอลเข้าไป ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้ตั้งเกม จากหลังนะขึ้นไป หาเราเหมือนในครึ่งแรกนะ พอช่วง85ทีไปแล้วเนี่ยเป็นบอร์นมัธเองเนี่ย พยายามใช้บอลยาวเล่นบอลยาว บอมเข้าหาเรา แต่มันก็ผมว่าพอบอร์นมัธเปลี่ยนไปเล่นวิธีนี้มันเข้าทางเรา พอตั้งแต่บอร์นมัธเนี่ยเริ่มบอมเข้ามาเนี่ยกลายเป็นอาร์เซนอลเองเนี่ย ก็เก็บกินได้หมดเลย ดักบอลได้ โขกทิ้งมาได้โขกตั้งมาเล่นเกมรุกกลับมาได้นะในจังหวะท้ายๆเกมเนี่ยคือยิ่งบอมมาเนี่ยยิ่งเข้าทางอาร์เซนอลนะเพราะเราเก็บได้หมด เพราะบอร์นมัธเองก็ไม่เหลือแรงที่จะ ตั้งเกมมาสู้กับเราแล้วครับเพราะว่านักเตะแต่ละคนเนี่ย แรงหมดแล้ว แล้วก็เลือกที่จะใช้วิธีเนี่ยบอมเข้ามาแทนนะก็กลายเป็นว่าก็เข้าทางอาร์เซนอลแล้วก็ จบเกมนะก็กลายเป็นอาร์เซนอลเองเนี่ยก็สามารถที่จะ รักษานะฮะ รักษา ผลสกอร์3-2ไว้ได้แล้วก็เป็นเก็บ3แต้มนะในเกมเยือนเกมนี้ครับที่บ้านของบอร์นมัธไว้ได้ แบบหวาดเสียวเลยอ่ะหวาดเสียวอ่ะ ก็ เป็นการแก้แค้นนะเรียกว่าเป็นการแก้แค้นได้ไหมในเกมนี้นะสำหรับเกมนี้เพราะว่า ฤดูกาลที่แล้วนะเราโดนบอร์นมัธเนี่ยไปกลับเลย6แต้มเนี่ยเราไม่ได้จากบอร์นมัธเลย และฤดูกาลเนี้ย ทีมที่อาร์เซนอลแพ้มาฤดูกาลที่แล้วอย่างเงี้ยเสมอมาฤดูกาลที่แล้วอย่างเงี้ย ในปีนี้นะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยก็เขาเรียกว่าเก็บงานนะพยายามเก็บงานแก้งานจากปีที่แล้วเนี่ยกับทีมเหล่านี้ ได้ดีทีมที่เราเสมอทีมที่เราแพ้ทีมที่เราแพ้ทางปีนี้เราสามารถที่จะเก็บแต้มกับทีมเหล่านั้นไว้ได้นะ ทำให้อาร์เซนอลเองเนี่ยก็อยู่ อันดับที่ดีนะอันดับที่ดีได้ในปีนี้ ก็สังเกตดูว่า ใน 20 เกมแรกนะในส่วนของซีซั่นนี้ นะฮะ เรามาเอามาดูตารางของอาร์เซนอลกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะในตาราง top six ก็ 20 นัดนะครับ ตอนนี้ลูกได้เสียของเราตอนนี้เท่ากับแมนซิตี้แล้ว 26 ลูก แล้วก็มี 48 คะแนน นะฮะถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับอาร์เซนอล 20 นัด เราแพ้แค่ 2 นัด แพ้ให้กับลิเวอร์พูล แพ้ให้กับแอสตันวิลล่านะฮะแล้วทีมที่เหลือเนี่ย ทีมที่ผมได้บอกไปว่าทีมที่เราต้องแก้งานเนี่ย ส่วนใหญ่ปีนี้เราเก็บได้หมดนะน่าทำให้เราเนี่ย ใน 20 นัดแรกเนี่ย เรามีแต้มที่ถือว่าดีนะ ในสัปผ่านมา 20 นัดเนี่ย 48 คะแนน ถ้าเอาตัดเอาแค่ 19 นัดเนี่ย เป็น 45 คะแนนเนี่ย เท่ากับว่าถ้าเกิดครึ่งหลังเนี่ย เราสามารถทำได้อย่างในช่วง 19 นัดแรกเนี่ย มี 90 คะแนนเนี่ยเฮ้ย ถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าเกิดทำได้ดีกว่านั้นอ่ะ ผมว่าก็จะดีกว่า เพราะว่าในช่วงครึ่งหลังของอาร์เซนอลเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่า เรา ผ่านเกมเยือนยากๆเนี่ย มาหลายเกมแล้วในช่วง 19 นัดแรกนะในช่วง 19 นัดหลังเนี่ย เราจะเหลือเกมเยือนหนักๆเนี่ย ไม่เยอะ ส่วนใหญ่เราจะเล่นเกมในบ้านกับทีม top six เนี่ย เยอะนะในช่วงครึ่งหลังนะไม่ว่าจะเป็น ตัวของลิเวอร์พูลเองเนี่ยที่เราจะต้องเจอล่าสุดเนี่ย เราก็จะเล่นในบ้าน แมนยู เราเล่นในบ้าน เชลซี เราเล่นในบ้านนะอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยผ่านไปแล้วเราเล่นในบ้าน เราสามารถเก็บได้ นะไหนจะเป็นนิวคาสเซิลอีกอะนิวคาสเซิลเราก็เล่นในบ้าน คือเกมใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะต้องเจอ ในอีก 19 นัดหลังเนี่ย ส่วนใหญ่อาร์เซนอล จะเล่นในบ้านนะฮะ ทั้งนั้น จะมีเกมที่จะต้องไปเยือนน่ะหนักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของแมนซิตี้นะที่เราจะต้องไป เยือนพวกเขา แต่กว่าจะเจอแมนซิตี้เนี่ย ก็ช่วงเมษาละช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็ระหว่างนั้นก็ต้องดูสถานการณ์ว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะถ้าสถานการณ์เราอยู่ในจุดที่ดีเกมเกมนั้น มันก็อาจจะไม่มีความหมายอะไรมากนะถ้าแต้มมัน ถูก มีช่องว่างอยู่ประมาณหนึ่งนะ เกมเกมนั้นก็อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรมาก เน้นเสมอยังได้ ไม่แพ้ในบ้านยังได้เผลอๆเกมนั้น ถ้าเรามีช่องว่างเนี่ย การที่เราไปชนะแมนซิตี้เกมนั้นได้ ก็แทบจะอาจจะตัดสินแชมป์ไปแล้วก็ได้นะ แต่ในทางกลับกันถ้าสถานการณ์มันยังเป็นช่องว่างคะแนนเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันเยอะมันยังห่างกันอยู่แค่4แต้ม5แต้ม3แต้ม2แต้มอยู่อย่างเงี้ย โหเกมนั้นผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะในเกมในบ้านของแมนซิตี้แต่น่าจะก่อนจะถึงวันนั้นขอให้เราได้ อยู่อันดับหนึ่งเนี่ยไปนานๆก่อนนะเพราะว่าการที่เรามีแต้มนำก่อนเนี่ยมันทำให้เราเลือกวิธีเล่นในเกมในบ้านของแมนซิตี้ได้ถ้าเรามีความได้เปรียบอยู่ ถ้าเราแต้มนำอยู่3แต้ม4แต้ม ผมว่าเกมนั้นถ้าเราเสมอไม่เสียหายถ้าเราเลือกที่จะเล่นเสมอ หรือถ้าเกิดเราต้องการตัดสินแชมป์กับเขาเนี่ย แล้วเราสามารถชนะแมนซิตี้ได้ในบ้านเนี่ย จาก4แต้มเป็น7แต้มเนี่ย มันเป็นโอกาสที่จะตัดสินแชมป์ได้เลยนะก็อยู่ที่ว่านะตอนนั้นเราจะเลือกแผนในการเล่นกับแมนซิตี้อย่างไรนะแต่ที่แน่ๆในครึ่งหลังเนี่ยของฤดูกาลเนี่ย เราเหลือเกมเยือนไม่เยอะเกมเยือนยากๆเนี่ยน้อย เราเหลือเกมในบ้าน เยอะฉะนั้นเกมในบ้านปีนี้ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเรายังไม่แพ้ใครในบ้าน แล้วเราเสมอ แค่1นัดในบ้านนั่นคือเสมอแมนซิตี้ที่เหลือเราสามารถเก็บชัยชนะได้หมดนะฉะนั้น ก็หวังว่านะครับ ครึ่งหลังของฤดูกาลเนี่ยเราจะทำผลงานได้ดีแล้วไปจนถึงเกมกับแมนซิตี้นะแล้วก็ มีช่องว่างที่ดีเช่นกันในก่อนจะเจอกับแมนซิตี้ในช่วงนั้นนะก็ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับ หลังเกมนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับบอร์นมัธนะครับก็แน่นอนครับว่าเราโยนความกดดันให้แมนซิตี้ไปเรียบร้อยแล้วนะอยู่ที่ว่า แมนซิตี้กับเชลซีนะฮะผลจะเป็นยังไง ไม่รู้แต่ที่แน่เราได้3แต้มไปก่อนแล้วถ้าคู่นั้นเสมอกัน ก็เข้าทางเราครับแพ้ก็เข้าทางเราครับ แต่ผมเชื่อว่าเกมในเกมนี้แมนซิตี้ก็รู้ครับว่า ต้องทำอย่างไรนะในเกมที่จะเจอเชลซีถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมยาก เขารู้ผลอยู่แล้วครับว่าคู่เราตอนนี้ เป็นอย่างไรแล้วแต้มห่างกันแค่ไหน ถ้าเขาต้องการช่องว่าง กลับมาเนี่ย เกมนี้แมนซิตี้ใส่เต็มแน่นอนเขาไม่ต้องการที่จะ มีแต้มห่างจากเราไปมากกว่านี้นะฮะณตอนนี้คือ7แต้ม เสมอเป็น6แต้ม ห่างอยู่นะถ้า6แต้มนี่คือถือว่าเป็นช่องว่างที่ค่อนข้างที่จะเยอะ2เกมอะ และณตอนนี้ ประตูได้เสียของอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เนี่ยณตอนนี้คือเท่ากัน ถ้าแมนซิตี้เสมอลูกได้เสียก็จะเท่ากันฉะนั้น เกมระหว่างเนี้ยอาร์เซนอลต้องตุนครับตุนลูกได้เสียไปเยอะเพราะลูกได้เสียเนี่ยประตูยิงได้ประตูได้เนี่ยลูกได้เสียเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย มันคือครึ่งคะแนนนะถ้าเรา มีช่องว่างกับแมนซิตี้6คะแนนเนี่ย2เกมพอดีเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามีลูกได้เสียที่ดีกว่าด้วยเนี่ย มันคือครึ่งคะแนนอย่างน้อยๆอ่ะถ้าเราแพ้เกิดพลาดแพ้2เกมติดกันหรือ ระหว่างนั้นแมนซิตี้ทำผลงานได้ดีแล้วเราไปแพ้2เกมนะแต่ถ้าลูกได้เสียเรายังดีกว่าเดี๋ยวมันก็ยังดีกว่าเราก็ยัง ถือว่าเรามีความได้เปรียบอยู่นะแต่ถ้าประตูได้เสียเราน้อยกว่าเนี่ย มันจะ เสียเปรียบนะก็โอเคครับก็ ขอให้นะฮะพรุ่งนี้ผลในวันพรุ่งนี้นะฮะมันเป็นใจให้กับฝั่งเราก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจอกับลิเวอร์พูลนะที่เป็นเกมยากอีกหนึ่งเกม นะฮะถ้าเราผ่านลิเวอร์พูลไปได้ โอ้โห ผมว่าเส้นทางของเราค่อนข้างที่จะสดใสนะฮะ สดใสเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเราจะเจอเกมยากๆเจอลิเวอร์พูลแล้วก็พัก นะแล้วอีกเกม2เกมเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะเราจะเจอแมนยูต่อเลยในบ้านของเราเอง ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ย สดใสครับผมบอกเลยสดใสมากฉะนั้น การที่เรา ชนะลิเวอร์พูลได้เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีแรงส่งนะมีแรงส่งต่อไปในเกมต่อๆไปกำลังใจเราจะเยอะแน่นอนนะครับก็ขอให้ผลการแข่งขันน่ะมันเข้าทางเราก็แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็หลังเกมนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ก่อนจะไปนะก็ฝากกด Subscribe ครับกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ